ออกก่อนโอ้ยโอ้ยออกไปได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนโอ้ยตายแล้วมาเนี่ยเอาเอาเอ๊ะมาเนี่ยมุนอยู่ปุ้ยมาเนี่ยเอาอยู่ตรงไหนบอกเขาบอกออกเอาแม่บักขามแทงตาเด้อมุนนับแนบมาเนี่ยเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางนอกเขาไม่ได้เลยวะโอ้ย
เอาเอาเบิ่งผู้เฒ่านี่แล้วค่ะเบิ่งผู้เฒ่าเนี่ย
โอ้ยบังกูเถาเนี่ยบังกูเถาเนี่ย
เฒ่าเนี่ยมันอยู่กลาง
โอ้ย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 เดี๋ยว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 เอาเอาส่งต่อส่งต่อเอาเอาเอา
เอ้าเจ็บนี้ทำไมโอ้ยตายลูกข่อยกับพ่อลูกข่อย
โอ้ยเอาลูกสาวทำยังไงเอาเดี๋ยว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 เละหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังไม่ได้เข้าเลยข้างหลังไม่ได้เข้าเลย
เอาผู้ใดหน่อยยุ่งเสือเลยนะลูกกลางเนี่ย
โอ้ยตายตายตายโอ้โหโอ้โหเอาเอาเอาได้ที่เอาแล้วเอาเอาได้เท่าไหร่โอ้ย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 
แม่ผู้เอ้ยเรื่องเรื่องตาเลยนะแม่ผู้เอ้ยขึ้นมาได้แม่ผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเจ้าภาพใส่น้อมาเบิ่งต้นบักคริสต์มาสเจ้าเด้อบัดนี้มันมาเป็นต้นคริสต์มาสแล้วเลย
เอาผัวไผเมียไผมาเพื่อนโอ้ย
โอ้โอ้อาจารย์ชาวน้อยมาดูภรรยามาช่วยภรรยาหน่อยเร็ว
โอ้ยอย่ากลัว
มาช่วยภรรยาโอ้ผมก็นึกว่าใครผมก็นึกว่าใครค่อม
โอ้ยคุณแม่เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดเอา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 
เอาออกไปแล้วออกไปแล้ว
เอ้ยเอาเอาสบเต้ยเรียกปอเต็กตึงมารับภรรยาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกลูกสะใภ้ลูกสะใภ้แม่ปวดออกได้แล้วออก
โดนเหยียบแล้ว